สวัสดีนะครับทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Doors นะครับผมผม Nenine
นะครับผมกอดอเลมซิ่งครับ
อ่าวันนี้เราสองคนนั้นจะมาเล่นเกม Doors นะครับซึ่งวันนี้เราก็ไม่ต้องการที่จะตามหาห้องลับแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งในวันนี้เราต้องการที่จะผ่านด่านหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่าหนึ่งร้อยไอ้ด่านที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันมีฉากจบใหม่นะครับโอเคนะครับผมจะซื้อ lockpick กับเอ่อไฟฉายเอ้ยไฟแช็กไปแล้วกันนะ ส่วนเต้นเอาอะไรก็ตามใจเลย เพราะตอนนี้เราจะ
อ่าฮะ
เราจะเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็จะไม่โลภด้วยนะครับผม ตรงไหนเก็บได้เก็บตรงไหนเก็บไม่ได้ไม่ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเราต้อง ยังไงครับ ผมจะไม่ให้เวลาเกมมันเสียนะครับ โอ เคนะครับแมปก็มืดนิดหน่อย โอ้มืดจัด โอเคเอาในห้องล็อก
อืม
เดินจะ
จะจะ
ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเสียง ถ้าเสียงมีการเปลี่ยนแปลงหรือสูงหรือต่ำยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมชอบเอ่อก้มหน้าเล่นมากกว่านะครับเสียงเลยแปลกๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งในระหว่างเกมผมก็พยายามจะพูดให้ได้มากที่สุดนะ คอยดูด้วยต้นว่าไฟกระพริบเปล่าไม่ไม่กระพริบใช่ไหม
ยังไม่มา
ไม่มาไม่มาเดียว อย่ามา เพราะมันก็มีโอกาสมาที่ห้องสามด้วยเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตรงไหน ประตูหลอกมีไหมไม่มีโอเคห้องเก้า เต้นฟาร์มของกัน
อ่า
ฟาร์มให้ไวๆ แบบเฮ้ยมีของ โอเคไปต่อ ผมเล่าไปต่อเลย โอเคนะครับห้องนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เราต้องลงไปข้างล่าง คือข้างนอกเนี่ยเสียงมันฝนตกนะครับคือถ้าทุกคนได้ยินเสียงฝนเข้ามาในเกมด้วยใน ในคลิปของทุกคนเลยเนี่ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนนะ
โอ้มาละ
มามา โอเคเข้าตู้ โอเคนะครับเดี๋ยวห้องที่ยี่สิบสาม สิบสามนะ จำไว้ สิบสามสิบสี่อ่ะเต้นห้องนี้ โอเคดีนะนับไว้เมื่อกี้
เออไหวชิวไหวชิว
ไม่งั้นตายแน่นะครับ โอเคนะครับเก็บไปลงโอเคกุญแจอยู่นี่ว่ะเดี๋ยวละ รีบฟาร์มฟาร์มเลย
เปิดเลยเปิดเลย
โอเค เจอกุญแจไวมากเมื่อกี้เพราะปกติผมต้องอยู่ในห้องนี้กว่านานกว่านี้นะ ห้องสิบหกโอเคสำหรับสี่นาทีก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ สิบแปด ผมจะคอยนับไว้เรื่อยๆเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรแบบเวลามีห้องหลอก
เจอกุญแจ
โอเคเดี๋ยวมึงหาเลยแล้วตอนนี้มีไฟแช็ก สวย
มา
แบ่งๆกันใช้ป่ะ เพราะว่าเผื่อมีห้องหลอกจะได้รู้นะครับให้มันถูกต้อง สิบเก้า
ห้องมืด
ก็เดี๋ยวก็ไม่มืดแล้ว เอาพี่ก็พี่ปะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้มอง
เดี๋ยวดูก่อนไอ้เต้นเราดีเราที่ตู้ดิ
นะฮะ ไม่นะยังไม่มาเลย
เราไว้ใจไม่ได้ เพราะว่า
ไม่อันนี้
เสียง ผมไม่ไว้ใจนะเสียงจะเป็นยังไง ตอนนี้ฝนก็กลับมาตกหนักกว่าเดิมแล้ว อุตส่าห์แบบรอให้ฝนตกแล้วค่อยไปนั่งอัดแต่นี่ฝนตก แต่ไม่รู้ช่างมันก่อน
นี่ไงกูพี่
ก็พี่ standby เลยมาแล้ว คือ ทุกคนนะครับเวลาเราเล่น แบบนี้นะครับแล้วทุกคนต้องใจเย็นๆเอามากๆเลยนะครับเพราะว่า บางทีเราใจร้อนแล้วรีบไปนะครับโดยที่เราไม่ได้ดูให้ดีว่าไอ้รัฐมันมาจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งบอกแล้วรอบนี้ผมจะได้แบบ safe นะครับซึ่งจะไม่มีการตายเกิดขึ้นแน่นอนคิดว่านะครับ เพราะว่าเราผมสองคนเนี่ยก็ ไป train กันมาอย่างดีเลยครับตอนนี้ เท train
ใช่ครับใช่
ไม่รู้กี่รอบแล้วแต่มันก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีว่ะ คือหมายถึงว่า คนหนึ่งตายคนหนึ่งรอดมันก็เป็นสถานการณ์นี้วนไปไม่จบไม่สิ้น โอเคมีตู้แอบด้วย ตรงนี้ต้นตรงนี้
เย้ดวงดีว่ะ
โอเคนะครับ หนึ่งยี่สิบเก้า จำแนะนำ กระปุกวิตามินซีโอเคสวย เอาไว้หนีฟิกเกอร์ได้นะครับสามสิบแล้วโอเคถือว่า
สามสิบแล้ว
ไม่ช้านะครับแต่ก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ โอเค คือตอนนี้เงินยังมีแค่ร้อยหกห้าถือว่า น้อยไหมโคตรน้อยนะถ้าเทียบกับ ตอนที่ผมเล่นคนเดียวนะตอนนี้ผมมีเงินพันละไม่ต้องมานั่งแย่งกับเพื่อนนี่แหละข้อเสียของการเล่นหลายคนนะครับ แบบนี้เดินมา มา เออตอนนี้เสียงฝนเนี่ยมันเริ่มหนักขึ้นละ
สี่
ก็ยังไงก็ขอโทษด้วยกันนะครับ สามารถเต้น โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่ห้องไอละ
โอเค
เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ซีกคนละตัวนะครับ อ่า เราเริ่มเข้าใกล้มาละ ก็น่าจะวิ่งห้องเนี้ยปุ๊บ เดี๋ยวก็ไปโผล่ห้องห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย คิดว่าเนี่ย โอเค ถือว่า
เจอเก็บเงินได้ไม่ถึงร้อยเลยกู
เออ ถือว่าพวกผมเนี่ยแย่มาก เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อของที่จำเป็น ไอ้เติ้ลเดี๋ยวมึงซื้อไอ้นี่แล้วกัน กูจะให้มึงซื้อไฟฉาย เดี๋ยวกูซื้อไม้กางเขน เอ้ย ไม้กางเขนมึงอย่าเพิ่งเอาเลย เอาไอ้นี่ดีกว่ากุญแจผีอะ เอากัญชาดีกว่าปะพลังใบแกดอกเนี่ยดีสุดละ โอเคนะ
อ่าฮะ
เพราะว่า เวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เราต้องวางแผนการใช้เงินให้ถูกต้องนะครับ ถ้าสมมติว่าเงินมันต้อง เงินมันไม่พอใช้จ่ายจริงนะ ต้องใช้หารให้ถูกต้อง คืออย่างที่ว่าแหละ ผมอยากให้ เพิ่มระบบอันเนี้ย เรียกว่าระบบส่งตังค์ให้เพื่อนได้ เราสามารถเอาตังค์ให้เพื่อนได้ เมื่อเพื่อนต้องการเงินอะไรอย่างนี้นะ คือถ้ามีระบบนี้จะมีเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลยนะ ใช่ โอเค ได้อะไรไหม
เอวิตามินมา
โอเค เก็บไว้ก็ดี เผื่อต้องใช้ เพราะตอนนี้เรามีเงินแค่ร้อยเจ็ดห้า แต่ตอนนี้เราอยู่ห้องที่ สี่สิบหกแล้ว คือ ถ้าเงินผมไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ คือผมเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้กุญแจนะครับ ถ้าเราจะซื้อได้ผมซื้อได้แค่ไม้กางเขนสองร้อยตอนนี้ โอเคนะ ห้องหลอกวัตเติ้ลดูเช็คเช็คด้วย
ตัวหนึ่งเก็บตังค์กันตอนนี้
เอ้ยเพิ่ง เออหาของกันแหละ
เงินจำเป็น
เอ้ยห้องหลอกวะเนี่ย อย่านะครับ
ไม่ไม่หลอกไม่หลอก
เอ๊ะเก้านาที เก้านาทีถือว่าเร็วกว่านะครับ ตอนที่ผมเล่นคนเดียว
ไม่เจอกุญแจแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดีดี โอเค ห้องนี้พัง
เอ้ยห้องหลอกว่ะ
ไม่เป็นไรเจ้ากูจำได้ อันนี้สี่เก้า
ไอ้ยกูมีทิกว่ะต้องดูตรงเลขเลขเลขกุญแจอ่ะ สี่เก้าสี่เก้าถูกแล้วสี่เก้า
ใช่
เลขกุญแจแม่งเป็นห้องสี่สิบเก้า ไม่เออใช่
เออ ก็คือมันก็มีวิธี การดูหลายวิธีนะครับ อย่างที่เติ้ลบอกไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะผม นั่นแหละนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ ทฤษฎีเมื่อกี้อย่าไปเชื่อนะครับ คือมันยังหลอกแม้กระทั่งกุญแจครับทุกคน
เชี่ย
คือมันยังหลอกแม้กระทั่งกุญแจนะครับ คือทุกคนอย่าไปเชื่อกุญแจนะครับ ว่ามันถึงมันจะบอกเลขห้อง ที่คิดว่าใช่ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันมั่วนะครับ เรียบร้อยครับ โดนต้มตุ๋นเรียบร้อย โอเค มาครับ เตรียมตัวก่อนนะครับ ว่ารอบนี้ ก่อนเจอ mini boss แล้วกันนะ ฟิกเกอร์แล้วไงครับ เจอ Nenine เนี่ย ชอบแอนิเมชันนะเออเนาะใช่ไหมเติ้ลแอนิเมชันดี
แต่
ดีกว่าเดิมเลย กูจำได้เมื่อก่อนเนี่ย
เออ อย่างเงี้ยน่าจะจบ
เดเมื่อก่อนแม่งไขว้ขาแล้วก็เดินมามันไม่ค่อย เออเขาเรียกว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ โอเคได้สองอันละ คือถ้ากระตุกถ้าเกมมันกระตุกไงขอโทษด้วยกันนะครับทุกคน เก็บได้
อ่ะเรากระดาษละเรากระดาษเรียบร้อยละ
ละ มันอยู่ไหนเติ้ล
ตอนนี้มันอยู่ตรงกูอ่ะมาทางกูละ
โอเค โอเคครับถือว่าเกมไวนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมเล่นแล้วผมกลัวมากตอนนี้ผมแบบ
กูเล่นจังหวะหัวใจอะ
เดินแบบ ใช่ ตอนนี้เราเล่นแบบลื่นปืนลื่นปืนนะทุกคน โอเคที่เหลือน่าจะอยู่ข้างบนแล้วเติ้ล เนี่ยผมไม่ไม่ได้กังวล flicker เลย เพราะว่าเรา
จังหวะหัวใจ
จับจังหวะมันถูกแล้ว
คือ
อ้าวมึง มึงอยู่ไหนนะข้างล่างปะ
ใช่กูโดนแบบเล่นจังหวะหัวใจ
ถือว่ายังรอดมาได้ก็ยังบุญแล้วมึงอะ
เอ้ยมันกำลังขึ้นไปหามึงอ่ะ
เห็นละเดี๋ยวกูแอบก่อนไปนึง เฮ้ยมึงดูช่วยดูกระดาษ เลขในกระดาษดิว่ามันได้โอเคยังแบบว่าเลขมันตรงกันยัง จะได้ใส่รหัส คือผมพยายามหานะได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเอาเจอแล้วจ้ะ ครบยังเต้น
เปิดดิ
ครบยังครบยัง
อ่า
ได้อะไรบ้างอ่ะบอกมาเลย
ยังยัง
ขาดตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ข้างล่างมึงหาไม่หมดแน่เต้น
เออน่าใช่ละ
ระวังหลังเต้นระวังหลัง กูไม่รู้ว่ามันได้ยินเสียงเราไขรหัสไหมแต่กูจะไม่ยอมกูจะไม่ยอมเสี่ยง อืม ต่อต้น เราต้องหาเจอ โอเคสวยสวย
เจ็ดจ้า
ตัวท้ายคืออะไร
หกเลขหก
โอเคเงินหมดตูดพอดีว่ะ กูซื้อมึงซื้อมึงซื้อกูซื้อกระโหลกก็ได้ปะกูแจกกระโหลก
ซื้อไม่ได้ว่ะ
มึงซื้อนี่มึงซื้อไฟ
กูขาด สี่สิบบาท
มึงซื้อไฟฉายไปต้น
อ่าซื้อละ
โอเคมึงต้องซื้อว่ะ
ซื้อไปกางเขนว่าไหนก็ตาย
เฮ้ยตายแล้วไงวะ ไฟฉายสำคัญกว่าไม่งั้นเราก็ตายในดงสกีดอยู่วะ
ไฟแช็กก็มีเนี่ย
รู้แต่ว่าตอนที่แม่กางเขนก็มีโอกาส drop เจอไม่ใช่ไงวะ
น่าจะมาเก็บเหรียญตรงห้องนี้แล้วค่อยไปซื้อห้องนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวหาทางออกไม่เจอเห็นไหมวะ
เออว่ะ
อย่าบอกนะตรงนี้เป็นห้องแยกอะ
เยอะ ห้องหลอนละ
เฮ้ยสุ่มจุกเลย โคตรเบียวเลยไอ้ต้นหาทางออกมา เฮ้ยสุ่มถูกเฉยเลยวะ
เหมือนดวงดีว่ะ
ตรงดีตรงดีวะวันนี้ผมมาพร้อมดวงนะทุกคน เฮ้ยต้นหนึ่งไปต้นเจนมึงอย่าเพิ่งรีบดิ
มึงกดผิดเลยนะนาย อุ้ยเพื่อไปฉายต้องสว่าง
เดี๋ยว คือเรายังไม่ทันได้กดเปิดประตูเนี่ยประตูมันเปิดเองอัตโนมัตินะครับเลขอย่างนะครับเกมนี้ไม่มีปุ่มเปิดประตูนะทุกคน ไอ้ต้นจะรีบไปไหนเล่า ไปรอก่อนเลย
ห้องมันไม่มีอะไร
ก็รู้อยู่มันไม่ใช้ไฟแช็กก่อนเราไฟฉายมันจะหมดหมดนะ
แล้วมันอึดขึ้นนะเลย
เออใช่อึดขึ้น ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับว่าไฟฉายเนี่ยมันอึดขึ้นใครที่ยังไม่รู้ก็จงรู้ไว้นะครับ คือบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตหรอกหรือบางคนสังเกตก็นั่นแหละก็ดีของคุณละเปิดแล้วใช่ไหม
ดูสับสับสวิตช์ละ
โอเคได้ยินเมื่อกี้แบบแบบโอเคนะครับก็อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้โดนต้มแล้วป่ะเนี่ยไม่ของจริงนะเนี่ย
เนี่ย
โอเคอันนี้
อืม
โอ้เครื่องชั่วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเขาซอกตลอก เดี๋ยวซ้าย
ไม่ดู ห้อง
ตอนนี้เราอยู่ห้อง สิบหก เล็กดีเฮ้ยนี่ไงไป
เฮ้ยคือป่ะ
จะมาโดบละ
อ๋อซิงซิงซิง
เฮ้ยต้นมีแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่ตรงเนี้ย
นะ
เนี่ย
เรียบร้อยเปิดนี่เต็ม
ดีมาก
เปิดดินายเปิดดิดูยาดูดูดู
มาพลังไปคือไอดอลครับ ไอเต้นนี่แล้ว
มันเปิดทำไมอีกแล้ว
มึงอย่าไปใกล้อีกบอกแล้ว โอ้เงินสามร้อยว่ะ
เฮ้ย
เปล่า
ลงไปแล้วอ่ะสุดยอด
ไม่สวยเพื่อน เราจะได้เป็นอมตะเหมือนเกือบเกือบจะเป็นอมตะนะครับทุกคนแต่ก็ยังไม่ได้เป็นนะเพราะว่า เรายังสามารถโดน one shot ได้อยู่ดีแต่ เวลาเราโดนตัวอื่นที่แบบทำร้ายเราอย่างเงี้ยเราก็แบบฮิวได้เรื่อยๆนะครับถือว่า จะเป็นอมตะไหมก็ถือว่ายังไม่เป็นนะ ยังไม่ครบองค์ประกอบ แต่ตอนเนี้ยผมต้องวิ่งรอบสองละ
มา บอกทางไง
โอ้ หนีความเหนียวหนืดว่ะ รถลาวาเนี่ย อาจจะกูไม่อยู่แล้ว
ไป ไป
ได้โอเคสวย ตรง
ลงไปเลย
โอเคตรง
ขวาที่ตรง
ตรง ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายครับ โอเค มันออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไปได้ไกลแล้วแหละ แต่ตายก็ไม่รู้บ้างแล้ว ไม้กางเขนไม่มีช่วยด้วย ครับแค่ห้าบาทสิบบาทก็เอามา โอเค ก็หลังจากนี้ผมจะเปิดเสียงไว้ดังๆเลยนะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะฟังแล้วมันดังมากเลยแต่ผมต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ โอเค คือผมเล่นสองคนเนี่ยผมรู้สึกเล่นเร็วกว่าเล่นคนเดียวมากเลยนะ โอเคนะผมจะไปแบบเกมเร็วๆละ เก้าเก้านี่เกมเร็วจริงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะเจอ
ใช่ไม่ใช้ lockpick เลยว่ะ
เออรอบนี้คือ
pick ยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่หรือว่าเรา
สัตว์ได้ยินเสียง
เชี่ยกูตกใจหมดเลยสัส เติ้ล
อะไรอ่ะอุ้ย
มึงตายปะ
กี่ตัววะ
ตายปะ
ตาย ทางขวา
ไม่เห็นละ
ตรงไปเลย
ตอนนี้นะครับเราว้าร์ปมาที่ห้องเจ็ดสิบนะครับ
ทางซ้ายทางซ้าย ตรงไป
โอเครอดแล้ววะ ตอนนี้ไม่ตายแล้วทุกคน
ไป อย่าโดนไฟแล้วกัน
อุ้ยไม่โดนว่ะ โอเครอบนี้
ห้องแปดสิบแล้วกลับกลับมาห้องเดิมแล้วกลับมาห้องเดิมแล้ว
ผ่าน โอเค ตอนนี้อัดตอนนี้อัดอยู่อัดอยู่
อัดเลยมึงอ่ะ เปิด
อัดอยู่อัดอยู่
เปิดไมค์ใช่ไหม
กดแล้ว อัดอยู่ในตอนนี้เฮ้ยฟังเสียงก่อนดิ
เอ๊ะ อยู่ได้แอมบูชเปล่า ชื่อแม่งเขียนไม่ได้มาโคตรเสียดาย
ก็เราเสือกโง่ใช้ทั้งคู่เลย
ตอนแรกแม่งเสียงคนเข้าออฟฟิศแม่งแรง
เรื่อง standby ทุกห้องเลยห้องไหน standby
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยกูว่าแล้ว ตายอีกแน่เลยกู
ถ้ามันผ่านเรามาก็ไปเรา
แน่ใจแน่ใจ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอเค กูผ่านได้แล้วโว้ย
สวย
โอ้
อืม
โอเคนะครับทุกคนเราจะเดินทางมาสู่ห้องหนึ่งร้อยกันนะครับ วิตามิน
Let's go let's go
ไอ้วิตามินนี่ไม่ได้ใช้หาเลยนี่หว่า แม่งขยะชัด เองครับ
ไม่หนีนั่นไง จำได้บอกเขาบอกว่าด่านร้อยมันบั๊กวิ่งทะลุไปไม่ได้เหมือนเดิมละ พริบกระพริบ
อ๋อใช่ใช่ใช่กูรู้อยู่
ไม่กระพริบอ่ะ
ก็แค่แค่หาหาหาห้องเข้า มึงสุ่ม
ทันเปล่าวะ
มึงสุ่มดิสักห้องนึง เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวอีกห้องหนึ่งกูเอง
ไว้ เลือกเลือกกูเหลือยี่สิบห้า
เมื่อกี้มึงเข้าห้องไหนไปหกวะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้าเฮ้ยมีมีสามห้องเลยเหรอ
เชี่ยโอ้โดนหลอกเกือบตายเลย เดี๋ยวแดกวิตามินแป๊บ
ไปไป ห้องแปด มันเพิ่มเลือดหรือไง
เออมันเพิ่มเรื่องนิดเดียวเอง หรือเปล่าวะแทบไม่เพิ่มเลยนี่หว่า
เฮ้ยกระพริบมันกระพริบมันกระพริบไอ้นาย
เชี่ยเชี่ยทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ยเข้าแป๊บ แต่ไม่มี energy ไปแล้ววิ่งจูดเลยอ้าวหมดแล้ว เลือดเลือดกูลดรัวๆแล้วเดี๋ยวกูต้องเก็บยาเดี๋ยวใครเก็บก่อนก็ได้เก็บไปเลย ตอนนี้มันไม่สำคัญละเพราะ เราจะไม่
เฮ้ยมันเปิดตู้อ่ะนาย
ก็เปิดดิทำไม เฮ้ยชิ้นนี้แอมบูธ
ลอง
ตกใจหมดเลยเหี้ย
เสียงแม่งแปลก
อะไร โอเค
เก้าสิบละเฮ้ย
โอเคตรงนี้ก็เป็นที่ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ใช่อนุสาวรีย์ใช่ไหม
อัปเดตปกติแม่งมาง่ายกว่านี้เนี่ยทางเนี้ย
อืม
มาห้องเก้าสิบละอีกสิบสิบห้อง
ก็เฮ้ยเขาบอกอีกไอห้องหลังจากนี้จะยากขึ้นเว้ย
ห้องอะไรวะ
มันจะยากเฮ้ยไอเต้นระวังกูรู้ละระวังสาหร่ายบนพื้นเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บ
ห้องตัว
เมื่อเราเลื่อนรถ นี่ไงที่โดน
เออว่าเชี่ย
นี่ไงโดนแล้วหนึ่ง อ๋อไม่ใช่สาหร่ายมันเป็นหลุมๆดำๆไม่ใช่แบล็คโฮลนี่มา
เลือดเลือด
ระวังด้วยต้นระวังด้วย
หมายเลือดเหลือนิดเดียว
โอเคข้างหน้าข้างหน้าหนทางอยู่ข้างหน้า มันต้องผ่านไปถึงห้องสิบได้อะเฮ้ยเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยพื้น
ไป
เฮ้ยแต่มีโอกาสเจอรัดด้วยนะต้น
ใช่เหรอ
เออ
ไม่น่าให้มันทิ่มเลย
ไม่ผ่าน ใครไปผ่านได้วะเยเค
นายยังไม่รู้เรื่องเลย
เออ
แม่งเปิดปุ๊บแม่งเปิดเลย
โอเค
แล้วเพิ่งมา
มึงกวนตีนชิบหายเกมนี้
ที่แก่
คือถ้ามึงมีไฟฉายเราก็จะรอดละแต่นี่เราไม่มีทั้งคู่เลย แล้วแม่งคือจะโผล่มาก็โผล่มาด้วย
แม่ง มีแยกไม่ออกว่าระหว่างเสียงฟ้าผ่ากับเสียงไฟกับพริบเนี่ย
เออ
ไม่มีไฟกระพริบ
ใช่ใช่
แต่ฟ้าผ่า มาออกเถอะ
ก็เอาเป็นว่านะครับในวันนี้เดี๋ยวพวกเราก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่ง
ครับ
วันนี้ก็เฟลนะครับพวกเราสองคนก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวตาหน้าจะมาแก้มือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เต็มเต็มที่นะครับ
ถ้ารอบนี้แก้มือแล้วยังแพ้อยู่ดีนะครับเราก็จะ ไปหาตามหาห้องลับกันนะครับผมก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นเขาแต่ก็จะพยายามทำมานะครับทุกคนโอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็สองร้อยซับแล้วนะครับกดเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม Nenine สวัสดีครับ